ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่วงปัจจุบันนี้นะครับท่านผู้ชมคงจะได้ยินข่าว นะครับ ที่เป็นข่าวถือว่าข่าว Talk of the Town เลยก็ว่าได้นะครับก็คือเรื่องของ สีกากอล์ฟหรือว่าสีกาดอกไม้ ซึ่งกำลังเขย่าวงการสงฆ์อยู่ในปัจจุบันนี้ นะท่านผู้ชมนะครับถ้า นะรับชมข่าวไม่ว่าจะเป็นช่องทางไหนก็แล้วแต่ นะครับเลื่อนฟีดดูนะครับข่าวข่าวของ นะสีกากอล์ฟจะเป็นข่าวอันดับต้นๆเลย นะถือว่าเป็นข่าวที่เขย่าวงการสงฆ์เป็นอย่างยิ่ง นะครับผู้หญิงคนเดียวนะครับสามารถที่จะทำให้ พระชั้นผู้ใหญ่ เรียกว่าลาสิกขา จากการเป็นพระ หลายรูปแล้ว และยังไม่แน่ว่า ในอนาคตไม่กี่วันข้างหน้าอาจจะมีพระผู้ใหญ่ที่ จะต้องทยอยออกมาลาสิกขาเพิ่มเติม และนี่คือเรื่องราวของนะครับ สีกากอล์ฟ ผมจะเอาประวัติของสีกากอล์ฟนะครับคร่าวๆ มานำเรียนกับ ท่านผู้ชมทางช่อง ผ่านช่องของผมเพื่อเป็น วิทยาทานเพื่อเป็นอุทาหรณ์เป็นข้อเตือนใจ และก็เป็นข่าว ให้กับ พี่น้องทางช่อง Story ของผมได้รับฟัง เชิญรับฟังได้เลยครับ ประวัติสีกากอล์ฟหรือสีกาดอกไม้ อายุประมาณสามสิบห้าปี มาจากจังหวัดพิจิตร เดิมครอบครัวมีฐานะยากจน เรียนจบแค่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ก่อนจะเดินทางมาทำงานในกรุงเทพมหานคร โดยมักเข้าวัดทำบุญเพื่อคลายเครียด จนได้ใกล้ชิดกับพระผู้ใหญ่หลายรูปชื่อสีกากอล์ฟเริ่มเป็นที่รู้จักในโลกออนไลน์เมื่อเธอออกมาเปิดเผยความสัมพันธ์ส่วนตัว กับพระสงฆ์ชั้นผู้ใหญ่หลายรูป โดยบางสื่อเรียกเธอว่าน้องดอกไม้ ขณะที่สีกากอล์ฟมีประวัติไม่เป็นที่เปิดเผยมากนัก ก่อนจะตกเป็นข่าวและกลายเป็นบุคคลสาธารณะเพียงชั่วข้ามคืนโดยจุดเริ่มต้นมาจาก ทิดอาร์ตหรืออดีตเจ้าคุณอาร์ตพระเทพวชิระปาโมกข์แห่งวัดตรีทศเทพ ที่สึกไปจนมีการสืบถึงสาเหตุสึกในครั้งนี้ว่า มีเรื่องผู้หญิงเข้ามาเกี่ยวข้อง เลยเถิดถึงขั้นอ้างว่าท้องและเรียกร้องค่าเลี้ยงดู อย่างไรก็ตามเรื่องราวของสีกากอล์ฟ ไม่ใช่ข่าวใหม่ แต่เป็นการสะสมหลักฐานและความสัมพันธ์กับพระผู้ใหญ่หลายรูปมาเป็นเวลานาน คลิปและจีวรในบ้าน เป็นเครื่องยืนยันความเชื่อมโยงหลายวัด ก่อนจะนำไปสู่การลาสิกขาของพระหลายรูป เหตุการณ์นี้จึงถือเป็นชนวนโยงสู่ข่าวเจ้าคุณอาร์ต ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยน ให้คดีนี้กลายเป็นข่าวอื้อฉาววงกว้างในช่วงนั้น หลังจากกรณีทิดอาร์ตเป็นข่าวคลึกโครมได้เพียงไม่นาน สีกากอล์ฟได้เผยภาพวิดีโอและข้อความสนทนาที่สื่อถึงความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับพระผู้ใหญ่อีกหลายรูป บางรูปมีตำแหน่งสำคัญในวงการสงฆ์ไทย หลักฐานเหล่านี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของการตรวจสอบ ทั้งภายในและภายนอกวัด นำไปสู่การลาสิกขา การย้ายวัด และการตั้งคำถามถึงจริยธรรมของพระสงฆ์อย่างกว้างขวางในสังคม ต่อมาตำรวจได้ตรวจอายัดมือถือกว่า ห้า เครื่องของสีกากอล์ฟ พบหลักฐานคลิปภาพและแชทรวมกว่า แปดหมื่น ไฟล์ เกี่ยวข้องกับพระผู้ใหญ่ แปด รูป ในระดับเจ้าคณะจังหวัดและเจ้าคณะหลายวัดตัวอย่างเช่น วัดพระพุทธฉาย จังหวัดสระบุรี วัดปากน้ำภาษีเจริญกรุงเทพมหานคร วัดโสธรวราราม จังหวัดฉะเชิงเทรา และเจ้าคณะจังหวัดพิษณุโลกที่ได้สมัครใจลาสิกขา นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าสีกากอล์ฟเรียกเงินจากพระต่างๆ ทั้งค่าเลี้ยงดู หรือข่มขู่ด้วยคลิปแบล็กเมล ตามข่าวพบว่าเจ้าคุณอาร์ตถูกเรียกเงินรวมกว่า เจ็ด ล้าน นอกจากนี้ตำรวจยังระบุว่าพระผู้ใหญ่บางรูปมีโลกหลายใบ และมีความสัมพันธ์ซ้อนมากกว่าหนึ่งคน ข่าวเฉาดังกล่าวได้สะเทือนศรัทธาของชาวพุทธจำนวนไม่น้อย หลายคนรู้สึกผิดหวังที่พระผู้ใหญ่บางรูปประพฤติตนไม่เหมาะสม ขณะที่บางคนกลับตั้งคำถามต่อระบบของคณะสงฆ์ที่ขาดกลไก ตรวจสอบอย่างจริงจัง ความเคลื่อนไหวจากสำนักงานพระพุทธศาสนารวมถึงการสั่งตรวจสอบวัดและพระที่เกี่ยวข้อง สะท้อนความจำเป็นของการปฏิรูปสงฆ์อย่างเป็นระบบให้จริงจังมากกว่าเดิม